สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า อี พี เก้าสิบแปด ครับผม วันนี้พี่สอชอมีเรื่องเล่าขอนำเสนอท่านผู้ชมในชื่อเรื่อง สามเณรพาหุงท่องนรก เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ ขุมที่หนึ่ง สัญชีวมหานรก หลังจากที่ทำวัดสวดมนต์เสร็จหลวงพ่อก็นำสามเณรพาหุงมานั่งสมาธิฝึกจิตภาวนาตามที่เคยปฏิบัติมาทุกวันสักพัก เมื่อจิตยังรู้สู่ความนิ่งถึงที่สุด สามเณรพาหุงก็ได้พบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง กายละเอียดของท่านเปล่งฉับพลันรังสีอยู่เบื้องหน้า ค่อยๆเคลื่อนจากพระอุระคือหน้าอกของหลวงพ่อดำพระประธานในโบสถ์ ก่อนท่านจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงกังวานสุขใสว่า เออวันนี้จะไปไหนดีล่ะเณร วันก่อนท่านได้เมตตาพากระผมไปเที่ยวแดนสวรรค์ได้เห็นสมบัติอันเป็นทิพย์ของเทวดามาแล้ว ท่านสัญญากับผมว่าครั้งต่อไปจะพาไปเที่ยวเมืองนรก กระผมอยากเห็นเหลือเกิน อยากรู้ว่านรกน่ะจะน่ากลัวสมดังเป็นที่เขียนไว้ในตำราหรือเปล่า ตกลงถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะไปเที่ยวชมเมืองนรกกัน ทันทีที่ท่านยื่นมือมาจับแขนของสามเณรพาหุงกายละเอียดของท่านก็พลอยพวยพุ่งพริบตาพลันบังเกิดเป็นแสงสีรุ้งเจิดจรัสนำหน้าเรือนกายสีเงินบริสุทธิ์ของสามเณรพาหุงไป ช่วงระยะเวลา ช้างกระดิกหู ทั้งสองก็มาหยุดยืนอยู่หน้าประตูทองแดง กำแพงสูงจนแหงนดูปลายสุดไม่เห็น อีกทั้งผนังกำแพงยังแดงก่ำร้อนระอุเพราะถูกเปลวไฟจากด้านในแผดเผามาชั่วกับชั่วกัน คนธรรมดาหากเผลอจ้องมองเพียงวูบเดียวอาจจะสูญเสียในตาเป็นแน่แท้ สามเณรรู้ไหมว่าสถานที่ตรงนี้อยู่ใต้ธรณีที่มนุษย์อาศัยเท่าใด เออเออไม่ทราบครับ แต่คิดว่าคงจะลึกมากอยู่ ที่ตรงนี้ คือปากทางประตูมหานรกขุมที่หนึ่งชื่อว่าสัญชีวมหานรกหมายถึงมหานรกที่เหล่าสัตว์ไม่มีวันตายอยู่ลึกจากพื้นธรณีที่มนุษย์อาศัยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โยชน์ เออเออไม่มีวันตายหรือครับ เออท่าน ท่านเหมือนจะอย่างรู้ข้อกังขาของสามเณร ที่ว่าไม่มีวันตายก็เพื่อให้รู้ว่าสัตว์นรกที่บังเกิดในนรกขุมนี้จะมีตัวตนเป็นอมตะคือเมื่อถูกทำทรมานจนตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพมารับทุกโทษทรมานต่อไปอย่างไม่จบสิ้นสาเหตุนี่เองมหานรกขุมนี้จึงได้ชื่อว่าไม่มีวันตาย คลื่นคลื่นคลื่น พลันประตูทองแดงบานมือมาก็ค่อยๆแย้มเปิดออกทีละนิด ก่อให้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ปานประหนึ่งธรณีตรงนั้นจะถล่มทลายเสียให้ได้เมื่อประตูทองแดงเปิดออกท่านก็พยักหน้าให้สามเณรเดินตามเข้าไปเมื่อผ่านพ้นธรณีประตูก็พบพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตาที่บนพื้นเป็นแผ่นเหล็กถูกไฟนรกแผดเผาจนแดงฉานไปทั่วทุกตารางนิ้ว จะหาที่ว่างเว้นไฟนรก อันร้อนระอุไม่ได้เลย ในเปลวไฟเหล่านั้นก็พบกับหอกดาบมีดหลาวแหลนที่ถูกไฟเผาจนแดงฉานฟันแทงสับเหล่าสัตว์นรกอยู่ตลอดเวลาเหล่าสัตว์นรกต่างร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส สัตว์นรกเหล่านี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์มีชีวิตอยู่ด้วยความประมาท หลงอำนาจบาตรใหญ่มีนิสัยดังมหาโจรชอบรังแกคนที่ต่ำต้อยกว่าพอตายลงมาก็ต้องมารับกรรม ตามผลกรรมที่ทำณที่แห่งนี้ ท่านชี้มือไปยังสัตว์นรกตนหนึ่งที่กำลังถูกหอกทิ่มแทงอยู่ตรงอกอยู่ตลอดเวลา ปลายหอกฝังลึกลงไปจนทะลุออกด้านหลังแล้วก็ถอนออกมาจ้วงแทงซ้ำไปอีกพอถึงครั้งที่สาม ที่สี่สัตว์นรกตนนั้นก็พลันขาดใจ ก่อนจะฟื้นขึ้นมาอย่างอัตโนมัติเพื่อรอรับการทิ่มแทงต่อไปอย่างไม่มีวันจบสิ้น ด้วยความสงสารสัตว์นรกนั้นอย่างจับใจสามเณรพาหุงจึงส่งจิตแผ่เมตตาไปยังสัตว์นรกนั้นพลันเมื่อกระแสบุญไปถึงสัตว์นรกตนนั้นหอกที่ทิ่มแทงสัตว์นรกก็หายไปทันที ยังไม่ทันที่สามเณรจะกล่าวอะไรแก่สัตว์นรกสัตว์นรกนั้นก็รีบก้มกราบแทบเท้า เพื่อบูชาคุณของพระคุณเจ้าที่แผ่เมตตามาหากระผม ทำให้ได้รับการว่างเว้นจากการทรมานชั่วขณะหนึ่งก้าวกระผมขอเล่าที่มาของบาปกรรมที่กระผมได้กระทำครั้งเป็นมนุษย์เพื่อพระคุณเจ้าจะได้นำเอาไปเทศนาสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจแก่มนุษย์ทุกผู้ ที่ยังประมาทมัวเมา ครั้นเมื่อสามเณรพาหุงส่งกระแสจิตมองเข้าไปในแววตาของสัตว์นรกตนนั้น พลันสามเณรก็ได้เห็นภาพฉายผุดขึ้นมาเบื้องหน้าเหมือนตนเองยืนดูภาพยนตร์อยู่ ชายคนหนึ่งแต่งกายภูมิฐานใส่สูทผูกไทตามสมัยนิยมกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะทำงานในห้องใหญ่โตมโหฬาร ไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ดเว้ย อยู่ข้างนอกหรือเปล่ามาหาอัวหน่อย สิ้นเสียงชายผู้นั้นหนุ่มร่างทะมัดทะแมงคนหนึ่งก็รีบกุเจกุลีกุจอวิ่งห่อไหลเข้ามา เออเออนายจะไปไหนหรือครับ อัวจะไปดูสถานที่สร้างโครงการใหม่หน่อยเว้ย สถานที่ดังกล่าวก็คือย่านชุมชนแออัดอันเลื่องชื่อแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร รถยุโรปคันงามแล่นไปบนถนนเลียบชุมชนแออัดอย่างช้าๆโอ้นายโครงการของนายจะสร้างตรงนี้จริงเหรอ และพวกชาวชุมชนแถวนี้เขาจะยอมหรือ อัวคิดวิธีไล่พวกเศษสวะคนจนเหล่านี้ได้แล้ววะ <laughs> เออเออนายจะทำยังไงล่ะครับ เผามันสิวะ คำตอบพุ่นห้วนแต่แฝงพลังอันเยือกเย็นอำมหิตทำให้ใบหน้าของผู้เป็นนายดูน่ากลัว น่ากลัวจนชวนขนหัวลุก ในคฤหาสน์สุดหรูชายผู้เป็นเจ้าของโครงการกำลังเคล้าคลึงแก้วไวน์องุ่นชั้นดีอย่างย่ามใจ ก่อนจะกระดกดื่มรวดเดียวหมดแก้ว ภาพไฟลุกไหม้ชุมชนแออัดที่ปรากฏในข่าวทางทีวีสร้างความสุขใจกับชายผู้นั้นอย่างยิ่งนัก เสียงร้องไห้คร่ำครวญของคนจนในภาพไม่ต่างจากภาพคอนเสิร์ตในฮอลล์หรูๆเลย พลันภาพก็ตัดกลับมาสู่ภาพปัจจุบันที่ปรากฏตรงหน้าสามเณรพาหุง กระผมตอนเป็นมนุษย์ได้กระทำการเบียดเบียนข่มขืน ข่มขืนข่มเหงผู้อื่นถือตนว่าตัวเองมีอำนาจวาสนาไม่เคยสนใจใยดีความทุกข์ร้อนของใคร ในบั้นปลายชีวิตก็ต้องป่วยด้วยโรคหลายโรคสุดท้ายก็สิ้นชีวิต เงินทองที่สะสมไว้มากมายก็มาอาจซื้อชีวิตตัวเองไว้ได้ แล้วก็ต้องตกนรกมาชดใช้กรรมตามที่พระคุณเจ้าเห็นนี่แหละครับ เออเป็นยังไงล่ะเณรได้รู้เรื่องราวแล้วเป็นยังไง เออผมรู้สึกสังเวชใจ ในมนุษย์ที่ยังตั้งอยู่ในความประมาทครับ เออถ้าอย่างนั้นเราไปดูที่อื่นต่อกันเลยนะ โอเคนะครับ สำหรับสามเณรพาหุงท่องนรกก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมคลิปของพี่สอชอนะครับถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกดกระดิ่งด้วยเวลาพี่มีพี่สอชอมีคลิปใหม่ๆนำเสนอก็จะได้ เข้าชมได้ทันทีสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ